ข้อนี้เป็นข้อสอบ A-Level คณิตศาสตร์ประยุกต์1ที่สอบไปเมื่อมีนา 67 นะครับ โจทย์กำหนดให้ z เป็นจำนวนเชิงซ้อน ส่วนจริงมากกว่า 0 ส่วนจินตภาพมากกว่า 0 คือจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะครับ เนี่ย a บวก bi ซึ่ง a จะเป็นส่วนจริง b นะครับ b จะเป็นส่วนจินตภาพ ยกตัวอย่างเช่น -1 บวก 2i เนี่ยส่วนจริงคือ -1 ส่วนจินตภาพคือบวก2นะครับ ถ้ามองในระบบพิกัดฉาก แกน x เป็นส่วนจริง แกน y เป็นส่วนจินตภาพ เนี่ยถ้าเขียนกราฟนะครับ -1 ก็อยู่ฝั่งนี้นะ -1 อันนี้บวก 2i ก็ตรงนี้นะ2ถ้าเขียนกราฟก็คือแบบนี้ ไอตัวความยาวมันคือ r นะครับเนี่ย r ส่วนมุมนะครับมุมเราวัดจากนี่ไปนี่ เนี่ยเป็นมุมเซตา ซึ่งจำนวนเชิงซ้อนตรงนี้นะครับจากระบบพิกัดฉากเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นเชิงขั้วได้ นะเชิงขั้วก็จะเป็น r วงเล็บ cos เซตาบวก i sin เซตา หรือเดี๋ยวจะขอย่อเป็น r cis เซตานะครับ ส่วนประโยชน์ของเชิงขั้วนะสำหรับข้อนี้ก็คือไว้หารากที่ n กับยกกำลัง n จากโจทย์นะครับ ก็บอก z กำลัง6บวก1เท่ากับ0แล้วที่ถามนะครับก็คือถาม z กำลัง4แล้วก็ z กำลัง2ก็ต้องวางแผนนะครับว่าถ้าโจทย์ถามเงี้ยเราก็ควรจะรู้อะไรรู้ z แล้วมาแทน หรือไม่ก็รู้ z กำลัง2นะครับแล้วมาแทน นะลองดูซิว่าจะหาจากตรงนี้ได้ไหม จากตรงนี้นะครับถ้าเราย้ายข้าง1ไปลบ เราจะเห็นว่าเราจะหา z ได้โดยถอดรากที่6เนี่ย z นะครับก็จะเท่ากับรากที่6ของ -1 ซึ่งจะหารากที่6ก็ไปใช้เชิงขั้วนะครับเนี่ยหารากที่ n สูตรนะ ถ้ารากที่ n เนี่ยคำตอบจะมีทั้งหมด n ตัว รากที่3 3ตัวเนี่ยรากที่6 6ตัว โดยคำตอบไล่ไปเลยนะ z 1จะเท่ากับ เราหาเชิงขั้วมาก่อน แล้วเอา r เนี้ยมาถอดรากที่ n เนี่ยรากที่ n ของ r แล้วมุมนะครับมุมให้หารด้วย n เนี่ยเซตาหารด้วย n อันนี้จะเป็นรากตัวแรก แล้วก็จะมีรากตัวต่อไป โดยให้เอามุมนะครับเนี่ยมุมเนี่ยบวกด้วย360ส่วน n ข้างหน้านี่เหมือนเดิมนะเรามาดูนะว่าเป็นไง เราก็จะมาเริ่มที่เปลี่ยน-1นะครับให้เป็นเชิงขั้ว เราก็วาดกราฟนะ ขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ -1อยู่ตรงนี้ จินตภาพไม่มีนะมีเฉพาะจริงเพราะหน้าตากราฟก็คืออย่างนี้เลย r นะครับคือขนาดเนี่ย0ถึง-1ขนาดก็คือ1หน่วยเนี่ยตรงนี้คือ r ส่วนมุมนะครับมุมก็วัดเหมือนตรีโกณเนี่ยวัดจากนี่ไป อย่างนี้ก็180องศาเนี่ยเซตาเท่ากับ180องศา ก็แสดงว่า-1เขียนในรูปเชิงขั้วก็คือ r 1เนี่ยแทนเลยนะ r 1แล้วก็ซิสมุมมุมก็180องศา ต่อไปก็หารากนะครับราก ที่6ของ-1ก็จะมีรากทั้งหมด6ตัว ตัวแรกก็ตามนี้เลยนะครับรากที่ n ของ r r คือ1ก็เป็นรากที่6ของ1ตามด้วยซิส มุมเราคือ180หารด้วย n n คือรากที่6หารด้วย6เพราะได้รากตัวแรกนะครับก็เป็น1ซิส30ต่อไปถ้ารากตัวถัดไปนะครับรากตัวถัดไป1เหมือนเดิมนะครับซิส มุมตามสูตรครับบวกด้วย360ส่วน n ของเราก็บวกด้วย360ส่วนรากที่6ก็ส่วน6เนี่ยก็บวกไป60บวก60กลายเป็น90รากตัวถัดไป บวก60นะครับก็เป็น150เนี่ยบวกเนี้ยไปเรื่อยๆจนครบ6ตัว คราวนี้เราก็มาสนที่ จากโจทย์คือ z ตัวนี้ใช่ป่ะ z ตัวเนี้ย ส่วนจริงมากกว่า0จินตภาพมากกว่า0ก็แสดงว่าอยู่ในจตุภาคที่1เนี่ยตัวเนี้ยจริงเป็นบวกจินตภาพเป็นบวก มันก็อยู่จตุภาคที่1อันนี้จตุภาคที่1แล้วก็ดูว่ามุมไหนนะครับตรงเนี้ยที่เป็นจตุภาคที่1สังเกตมุมมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ30เนี่ย30อยู่จตุภาคที่1อันนี้ใช่ ส่วน90 90อยู่ตรงแกนจินตภาพแล้วไม่ใช่150อยู่จตุภาค2ไม่ใช่ เพราะตัวที่ใช้ได้ก็คือตัว z1 นะซึ่ง z1 ตรงนี้มันคือ z จากโจทย์นะครับ เราก็สรุปนะ z เท่ากับ1 ซิส30โจทย์ถาม z กำลัง4นะโจทย์ถาม z กำลัง4นะ บวก z กำลัง2บวก1แล้วก็เป็น1ซิส30นะยกกำลัง4บวก1ซิส30ยกกำลัง2นะแล้วก็บวก1คราวนี้เวลายกกำลังนะครับสำหรับเชิงขั้วนะ เชิงขั้วสำหรับยกกำลัง ก็คือให้เอา r นะครับไปยกกำลัง n ส่วนมุมนะครับก็ให้คูณด้วย n เข้าไป เนี่ยตรงนี้ก็จัดการนะ r คือ1 1ยกกำลัง n ก็1กำลัง4ก็ได้1เหมือนเดิมเขียนไปก็ได้ครับ1กำลัง4ส่วนตรงนี้ซิส4คูณ30ได้120ตรงนี้กระจายกำลัง2ไป1กำลัง2ซิสตรงนี้ก็ n คูณ30นะ2คูณ30ก็เป็น60บวก1 แต่ต่อไป1กำลัง4ได้ 1 ไปคูณได้เท่าเดิม เปลี่ยนกลับครับ แล้วก็เปลี่ยน cis กลับมาเป็น cos เซตาบวก i sin เซตา ก็จะเป็น cos 120 บวก i sin 120 ตัวนี้เหมือนกันก็เป็น cos 60 บวก i sin 60 แล้วก็มีบวก 1 ด้วยนะครับ ก็ใครที่ไม่ได้ตรีโกณก็ลองไปทวนดูนะไปดูที่วงกลมรัศมี 1 หน่วยครับ cos 120 ได้ลบ1ส่วน2 sin 120นะครับได้ root 3ส่วน2แต่ว่ามี i อยู่ด้วย cos 60 1ส่วน2 sin 60 root 3ส่วน2มี i อยู่ด้วย แล้วก็บวก1ตัวนี้ลบ1ส่วน2บวก1ส่วน2ตัด ตรงนี้เหมือนกันบวกกันก็เป็น2เท่าตัวมันเอง ถ้า2เท่าตัวมันเองก็คูณ2ไป2ตัดได้ root 3 i แล้วก็บวก1เช็ค choice ครับ ตรงกับข้อ 1 นะครับมีสลับอยู่นิดนึง ถ้าใครใช้เพิ่มเติมตรงเชิงขั้วรากที่ n ยกกำลัง n หรือตรีโกณมิติก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามหัวใจบันทึกแล้วก็แชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ